สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาพาดูเกมที่ผมโหลดกันไว้เยอะแสนวัน นี่เกม นี่คือเวกัสนะฮะ แล้วก็คิวเอ้ยฟ้านี่คือฟลายฟีฟ่านี่เกมนี้ด้วยเออเออเออแล้วก็เอ้ย โรเออกับโรบอทแล้วก็เกมโรบอทแล้วก็ นี่ดูเกมแต่เกมเลย
ส่วนเกมนี้นะครับ คือเป็นเกมที่อาจมีโอกาสจะได้อัดกับน้องอยู่นะครับ อาจจะได้อัดกับน้อง
ใช่ แล้วก็เกมต่อไป Free Fire Max นะฮะ คอมเมนต์มันทุกเกมเลยฮะว่าให้ผมเล่นเกมอะไร
คอมเมนต์มาเลยนะคะว่าจะให้น้องผม
คอมเมนต์ชื่อ คอมเมนต์ชื่อเกมนะฮะ
หรือชื่อสั้นๆก็ได้
ใช่ฮะ
หรือแบบถ้าถ้าแบบพิมพ์ชื่อไม่ถูกก็แบบอันนี้ก็ได้
อาร์ม อาร์มมันอาร์ตกับฉลาม โอเคนะ เกมนี้ผมเล่นบ่อยๆ นี่ก็ติดต่อนะนี่ก็เกม นี่เอ๊ะเอ๊ะบัคคาออนไลน์ฮะผมนี่เกมผมอัดไป เดี๋ยวเพียบ เอ่มดีโอสั้นก็อาจจะทำหนูก็ได้นะครับ อืมนั่นแหละ Free Fire Max คือไม่ได้เล่นนานคือ Free Fire Max คือแบบ อืมไม่ได้เล่นนานเนาะอืมโอเค กินชื่อเกมบุญพศรู้อะ แน่เกมเกม โอชิตโอเชโอเคโอเคเนี่ยชีวิตก็เกมเลโก้ ให้พิมพ์เลยว่าเลโก้โอเคนะเลโก้ตัวสุดยอดที่เธอชอบไม่รู้ใช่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 แล้วก็ดูเกมแต่เกมของผม เกมเมื่อกี้ก็อาจจะมีลบไปก็ได้ <coughs> นั่นแหละแต่คนห้ามอะไรวะเออคนอยากให้ผมทำไปกับเกมนี้เกมแล้วก็เกมถ่ายผมไม่เล่นผ่านผมยังไม่ลบนะคือกูยังไม่ลบติดต่อจะให้ผมอัดอะไรบอกมาได้ที่เกมสมีผมเล่นไว้นานถ้าอัดอะไรบอกมาได้ในคอมเมนต์ผมนะใต้คลิปโอเคไหม